สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงการทำตัวหนังสือแบบ bevel ตัดเหลี่ยมแบบนี้นะครับ และแต่นี้เราจะทำเราจะทำด้วยมือนะครับ เพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดของการใช้ bevel อยู่ที่ว่าสีข้างหลังตัวอักษรเนี่ยเราจะเปลี่ยนเราจะใช้ได้เพียงสีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างวิดีโอก่อนนะครับ เป็นวิดีโอ สี่เก้าเจ็ด เราจะทำ bevel นี่เราให้เปิดคำสั่ง Effect แล้วก็ bevel นะครับ จากนั้นเราก็ผมจะซูมเข้าไปนิดนึงก่อน แล้วเราก็กด Apply ปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นตัวหนังสือได้เลย ทีนี้อย่างที่บอกกันว่าต้องใช้ควบคุมที่แสงนะครับ ทีนี้เราเราลงตัวข้างหลังอ่ะ มันมีผลกับตัวแสงข้างหน้าอยู่ใช่ไหมครับ แต่เราจะลงเป็นสองสีไม่ได้นะครับ เช่นนี้ผมลงแบบสองสีเป็นสีเหลืองกับสีแดงอย่างเงี้ย มันไม่มีผลเลยกับตัวมันเพราะว่าตัว bevel ถูกควบคุมด้วยแสงของตัวคำสั่ง bevel เองนะครับ ทีนี้เราเลยต้องมาแก้ใช้วิธีแบบดราฟด้วยมือนะครับ เดี๋ยวกดย้อนหลังก่อนเราจะเริ่มต้นจากตัวตัวอักษรนะครับที่ใช้ทำทีนี้เราก็เดี๋ยวผมจะ copy ไว้ตัวหนึ่งก่อน เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวแม่แบบในการทำนะครับ เราก็ดูว่าแสงของเขาจะเข้าเส้นตรงกลางที่ช่วงไหนครับ เรากด apply เมื่อเราได้ตัวต้นแบบของตัวฟอนต์ที่ถูกทำ bevel เราจะวาดเส้นนะครับ ใช้วิธีดราฟเส้นเข้าไปที่ตัวชิ้นงานเลย อันนี้เราก็ต้องฝึกฝนเรื่องการดราฟนิดนึงนะครับเมื่อเราได้แกนแกนเส้นของตัวอักษรแล้วนะครับ เราจะใช้วิธีจับเขาแล้วก็นำมาจับจับเส้นที่เราดาบดาบนะครับนำมาปิดที่ที่ตัวแบบอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับทีนี้เราก็จะใช้ Smart Fill Tool หยอดเข้าไปนะครับ หยอดเข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ได้ชิ้นงานตัวนี้มา หยอดเข้าไปในตำแหน่งนี้ แล้วเราก็เข้าเป็นตัวเส้นการเกาะแล้วเราจะหยอดเข้าไปที่ตัวนี้ จากนั้นก็ใช้ Smart Fill Tool หยอดเข้าไปที่ตัวปลาย เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวฟอนต์ที่แบ่งแบ่งแยก แบ่งแยกตัว ออกเป็นชิ้นๆนะครับอย่างนี้ ต่างจากชิ้นต่างแยกอิสระกันนะครับ แยกอิสระกันเป็นชิ้นๆเลย ทีนี้เราจะใช้ตัวนี้เนี่ยในการปะเข้าไปที่ตัวหน้าของตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนทั้งหมดเป็นสีดำแล้วก็ เราจะมาเริ่มไล่ไล่โทนสีดำนี่ให้ใสนะครับ โดยวิธีจดเครื่องมือทำใสนะครับ จากนั้นให้เราลากขึ้นมาเครื่องมือทำใสนี่จะมี ถ้าเป็นสีดำจะทะลุสีทึบจะขาวมันจะสลับกันนะครับทีนี้เราก็ดูต้นแบบของตัวนี้ว่า เขาเป็นสว่างช่วงแรกสว่างนะครับ เราก็ใส่สีดำโดยการยกนะครับ จับค้างไว้แล้วยกมาวาง เห็นไหมครับพอวางได้ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นเป็นขาว ทีนี้เราก็ตรงนี้จะเป็นแบบแนว ดำนิดนึงเราจะใช้เป็นแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยกมาวางไว้ที่ขอบเห็นไหมครับก็จะไล่โทน ชิ้นนี้ผ่านไปแล้วก็มาทำชิ้นนี้นะครับ ทำใส่เราลากไปก่อนเลยแล้วก็มาดู ว่าตรงนี้นะจะสว่างส่วนด้านนี้มันจะมืด นะครับ เราก็ โยก เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมืดตรงนี้จะสว่าง ส่วนชิ้นนี้เราก็ ดูแนวแสงของตัวจริงนะครับแล้วก็ใช้วิธี ทำด้วยมือ ตรงนี้ออกจะดำๆหน่อยนะครับ และส่วนนี้จะขาวนิดนึงถ้ามันมีส่วน ส่วนท้องตรงนี้ที่มันเป็นขาวๆแนวใช่ไหม เราก็นำตัว สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หยอดเข้าไปตรงนี้ มันดูใสไม่พอนะครับเราก็ เพิ่มเป็นสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะใสละตรงนี้ไล่มา ตรงนี้ไล่มาเป็นดำนะครับเราเป็นดำเราใส่ขาว เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ขึ้นมา หยอดเข้าไปที่ปลายตรงนี้ดำ ดึงออกไปนิดนึงเพื่อให้มัน เป็นเงาดำนะครับ แล้วตรงส่วนท้องนี่ก็คือ เป็น แบบด้านด้านนี้ดำด้านนี้ขาว เห็นไหมครับเราก็จะได้มิติของตัว ทำใสตัวนี้มันจะเป็นตัวใสนะครับเมื่อเรานำสี ไว้ด้านหลังเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบ เพราะว่าด้านด้านหน้าเป็นหน้ากาก หน้ากากสีดำ ทำใสไล่โทนนะครับ อันนี้ผมลงเป็นสมมุติว่า เลือกเลือกเป็นลงสีแบบเป็นสีลงนะครับ จากสีแดง ไปหาสีแดง แล้วหมุน เราก็จะได้ ตัวหนังสือที่เป็น เป็นเงามิติบากด้วยแล้วก็ไล่สีได้ตามใจชอบด้วยนะครับ เราก็กำหนดเข้ามาทำให้เราทำลูกเล่น แบบเสียบเข้าไปในตัว C ได้ เป็นลูกเล่นที่เราสร้างสรรค์ได้ตามใจชอบ ลองทำกันดูนะครับก็คือต้องมีชิ้นเป็นลักษณะนี้ แต่ละชิ้นแยกออกมานะครับลองทำกันดูครับ ติดปัญหาก็สงสัยสอบถามมาได้ครับ